โย่ไฮทุกคนครับหายหน้าหายตากันไปตั้ง1 เดือนนะโอ้โหคิดถึงทุกคนเลยมากอดกอดกอด ก็จริงๆเนี่ยช่วงหลังมานี้ก็คือมันเป็นช่วงใกล้ปิดเทอมของผมพอดีนะครับเลยว่าผมเนี่ยได้นั่งเคลียร์งานเลยยาวเลยนะครับ ไม่ได้ไปเล่นเลโก้ไม่ได้ไปทำอะไรนะครับไม่ได้ไปที่นครดาราด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นครดารามองไปทางไหนก็มีแต่ซูเปอร์สตาร์ อันนี้กูบิวเองก่อนไปดูคลิปกันเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยคำหยาบค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามีทั้งเพื่อนผมแล้วก็อะไรหลายๆอย่างหลายๆปัจจัยนะครับทำให้คลิปมันเนี่ยอาจจะเสียงเบาบ้างอาจจะดังบ้างก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้นะครับก็จะพยายามเซ็นเซอร์คำหยาบให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ถ้าไม่หมดก็เรื่อง นะครับก็วันนี้ผมกับเพื่อนๆเนี่ยจะไปตะลุยแบบผีใน Roblox กันนะครับบอกเลยว่า The Gang ล่าท้าผีในคราวนี้นะครับจัดแบบเต็มระบบสุดๆเลยนะครับ
ผีเบ้าอีสานอ่ะผีแหลงใต้อ่ะ น้องเบ้าน้องเบ้าน้องเบ้านี่บอกเลย
ผีอะไรพูดตาย
น้องเบ้าจะหนีได้ที่ไหนน้องเบ้า
เดี๋ยวผีแรง แล้วเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย
ซึ่ง map เนี่ยมีชื่อว่า6 โมงเย็น เป็น map ที่ผมเห็น spoil ตั้งแต่ใน TikTok เลยครับตั้งแต่ปีมาโวนู่นเลยมั้งผมจำไม่ได้ละใครอยากเล่นตามเนี่ยเล่นตามเลยนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ map ไว้เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาเนี่ยก็รับชมคลิปกันเลยครับ ไอ้เหี้ยโอ้ไอสัตว์ครูไม่ยังหลอนนะดูดิ ไม่แล้วคือมาเล่นกันตอนเกือบเที่ยงคืน ไอ้เชี่ย
ไม่ได้เดี๋ยวพ่อจะได้
เลือกดูหน้าผู้ชายหน้าผู้หญิงดิ
พรุ่งนี้มี
เออมีคนพูด
มีเสียงพูด
นะเนี่ยใช่
กลัวนะกลัวนะ
ก็ได้อยู่ช่วยงาน
แต่เสียงพูดเท่
มีภาคไทยด้วยสัตว์ยังแจ่มอ่ะยังแจ่มอ่ะ
โอ้โหมึงดูครูมึงดูหน้าครูดิควายกูอยากเล่นเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ครูครับอายุเท่าไหร่ครับพี่
ไอ้สัตว์ครูพ่อ
โอ้พี่ครับ
6 โมงก็
พี่
ดูหน้าครูดิหน้าครูเหมือน คนแก่ หน้าครูเหมือนคนใกล้ตายอ่ะ
แก๊งบริษัท นัก
เฮ้ยบอก
เฮ้ย
บอกเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเปิดได้ฟังเพลง เปิดได้ฟังเพลง
ปิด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 เชื่อ
ตรงนี้ปิดตรงนี้ปิดตรงนี้ปิดตรงนี้ โอ้ยเหี้ยแบบผมมาแล้วมาแล้วครูมา
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมขาวเลยเหรอ
ครูเยอะครูเด็ดจัดครูเด็ดจัดนะเอา
เด็ดดูไอ้สัตว์หักคอได้ดิ
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้ว
หมีอยากได้ใช่หมีเอาดิหมี
กูไม่เอากูไม่เอา เปิดเริ่มมาเปิดงี้เลยเหรอเปิดเริ่มมาเปิดงี้เหรอโอ้โห
โอ้โห
นี่เปิดอยู่นี่เปิดอยู่นี่เปิดอยู่
มันเปิดมันเริ่มมาอย่างนี้เลยเหรอ ให้กูวิ่งหนีเลยอย่างเงี้ย
อะไรก็ขอห้อง
การเอาตัวรอดจากครูอะไรสมศรีฮะอะไรสมอนเหรอสมอนเหรอ
กฎการเอาตัวรอดจากครูสมศรีอุ้ย นำเศษผมผสมประตู
ห้องที่ประตูแดงจะปลอดภัย
อ๋อ
นำเศษผมผสมกับตะปูฮะ
ไปเผาอ๋อคล้ายๆเก็บแล้วไปเผาปะ โอเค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 
อันนี้ห้องแดงเนี่ยอันนี้เราอยู่ห้องแดงนี่ชิวเลยห้องเนี้ยไม่เปิดประตูหลังเนี่ย
เพื่อนเพื่อน
ประตูเลยน้อง
ไม่โอ๊ย
โอ้ยเหี้ยอะไร
ไอ้หมีมันแต่งตัวดิ เฮ้ย
เห็นฟื้นได้นะ
อ้าว
ตายนะ ตาย
ไอ้เหี้ยเมาส์กูล่วง
เรื่องครูสมศรีเนี่ยขาแข็งดื้อครับ
ครูไม่โคตรไวเลยอ่ะ
เออครูอย่างไวอ่ะ
สติครูอย่างเงี้ยครูต้องเป็นแบบ
ครูไว ครู
ไวเลย
ครู
คุย
ครูไว
เฮ้ยครูมาครูมา
ไอ้เหี้ยเพื่อนภารกิจไม่เดินเลยเพื่อน
ไปช้างหน้าห้องกูขวายเลือดกูจะหาย
กูมาอยู่ทางตัน กูตาย กูตาย กูตายเพื่อนกูตายกูตายอ้าว
เป็นครูสมองสีเลยเนี่ย
เฮ้ยกูไม่ตายเพื่อน
ปิดได้เลย
เฮ้ย ครูไม่ฆ่ากูอ่ะ
ครูดีว่าแต่กูอีกเกียแล้วกูที่หมายเลย
ทีโพสยังไงวะกูอยากเห็นวะเออกูเห็นกูไอ้กูเห็นละครูทีโพสไอ้สัส
ใครวะ
คนละหลัง
ครูติดไอ้เหี้ยครูติด
อ้าวหวานดิ
อ้าวอ้าวอ้าวสวย
หวานดิ
สวยลงลงลง
ลงดิลงดิลงดิไอ้หมีลงมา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 หมีลงมา
ใช่เหรอครูติดครูไม่ติดบั๊กครูติดบั๊กเหรอ
ครูติดในห้องเลยครูติดในห้อง
สวยดิ
นอนมาได้เหรอ
สวยดิสวยดิ
ใจนะใจนะใจออกมาได้ใช่ไหม
เฮ้ยมึงอย่าพูดอย่างนั้นดิวะมึงอย่าพูดอย่างนั้นดิ
ใจนะ
เหรอ เฮ้ย
ชิวอ่ะไม่ทำเลยไม่ทำเลยก็ชิวเฮ้ย
เฮ้ย
สมองสีมาไอ้เหี้ย
ทำอะไรอยู่คะ
ทำอะไรอยู่ของ คิด
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหคิดแล้วทำไมครับดู
อ้าวไอ้เหี้ยครูกูจมน้ำ
ครูจมน้ำมุดดินหายเหี้ย
น้ำดำตาเสือดาว
แล้วครูหายไปไหน
ฮะจบแค่นี้เหรอ
นะกูแค่เอาสุดท้ายมาเผาแล้วก็นั่น
ใครคน
ป้อมยามเพื่อนป้อมยามเพื่อน ดูดิ
ของเราของเขาลุงยามเราเจอลุงยาม
มาหน้าตั้งเชียวเจอครูสมศรีละสิท่า
ครูสมศรีละสิท่า
สมอสีเหรอครับโอเคครับ โอเคครับ
คุณรู้อะไรเล่าให้ฉันฟังได้ไหม
เขาเสียไปเป็น20 ปีแล้ว
โอ้ย
20 ปีแล้ว
แกเสีย20 ปีแล้วเหรอ
ครูชั้นหนึ่ง
20 ปีแล้วพี่ เวอร์
เห็นว่าโดน
ทำของมนต์ดำใส่จนตาย
ตาย
เหี้ย
หมอผี เสียงคนน่ารักลองดูโอ้โหเจ๋งจัด
โอ้โหหมวดคณิต
เจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
อะไรพวกนี้
โอ้คณิตโอ้สมองระเบิดพอจบเกมพีจีลาก่อนโลก
ไม่ไปเอากับฉันโอ้ยแปลกๆวะ
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอม
ทำไมลุงไม่เอากับฉันอะ
ตึกพยอมทอง ทำไมถึงไม่อยากเข้าไป เอ
โชคดีล่ะ
โอ้โห
ไปชั้น 5ห้องคณิตคือแต่แกมันคือตำนานตึกนั้นใช่ไหมแล้วตึกนี้มันจะเป็นตำนานใหม่วะ
เฮ้ยมึงอย่าพูดงั้นดิวะ
นี่ไม่ใช่ ปิดได้แล้วแล้วปิดได้ไป
เฮ้ยก็แปลกๆเว้ย
ทางหนีไปเนี่ย
โอ้ย
อุ้ยนี่ห้องพระครู
อ้าวอ้าว
อะไรมีอะไร
พรุ่งนี้ดิฉันไปต่างจังหวัดกลับมามะรืน
ห้อง
แล้วกุญแจห้องนี้ไปเก็บไว้ห้องนาฏศิลป์โอ้โห ห้องเวที
ดวงใจอย่าได้บ้างเว้ยมาละ
โอ้ย มึงฝากไว้หลายคนเลย
ฝากกุญแจห้องเวทีไว้กับหมวดวิทย์ที่ตึกวิทย์นะครับพอดีพรุ่งนี้ไปสัมมนาต่างจังหวัดกับครู
เอ๊
ข่วย
ครูสุรินทร์นะครับ
เออเนี่ยไอ้เหี้ยตัวละครยังบ่นไอ้สัตว์แหมก็ไม่อยากจะบอกกับทุกคนว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะจบเพียงแค่ตรงนี้นะครับเพราะว่าผมตัดไม่ทันจริงๆนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ดูคลิปเร็วๆนะครับกลัวคนดูแบบคิดถึงงี้ไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตัดคลิปให้ไวที่สุดเลยนะครับผมฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนั่นเองคลิปนี้เนี่ยขอสัก8ไลค์นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ